การตัดต่อคู่แฝดที่ยืนคุยกันแบบนี้ทำยังไง มาดูกันนะครับ ไปที่แอป CapCut โปรเจกต์ใหม่ เพิ่มคลิปที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นการตั้งกล้องนิ่งๆ แล้วก็เดินไปทางซ้ายพูดคุยนะครับ เสร็จแล้วก็เดินข้ามทางรถไฟมา แล้วก็ทำท่าพูดคุยตอบโต้กันอีกเช่นเคยนะครับ เราจะตัดส่วนท้ายทิ้งนะครับ เลือกตรงที่ก่อนที่จะเดินกลับมานะครับ แตะที่คลิปแล้วไปที่แบ่งฉาก เสร็จแล้วก็ไปที่ถังขยะ ลบส่วนท้ายทิ้งนะครับ จากนั้นเราจะแบ่งคลิปออกเป็น 2 คลิปนะครับ คลิปแรกให้อยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็คลิปที่ 2 ให้อยู่ฝั่งขวานะครับ โดยการเลื่อนไปที่คลิปแรกนะครับ ก่อนที่จะก้าวข้ามทางรถไฟมา แล้วก็ยกข้อศอกขึ้นนะครับ แตะที่คลิปแล้วก็ไปที่แบ่งฉาก คลิปที่ 2 นะครับ ให้เลื่อนมาที่เดินข้ามทางรถไฟมาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มพูดคุยนะครับ ผมก็จะแตะเสร็จแล้วก็ไปที่แบ่งฉาก แตะคลิปที่อยู่ระหว่าง 2 คลิปนะครับ ไปที่ถังขยะ เราก็ได้ 2 คลิปคนซ้ายกับคนขวานะครับ อยู่คนละฝั่ง เสร็จแล้วแตะที่คลิปที่ 2 แล้วก็ให้ไปที่ Overlay หรือว่าภาพซ้อนนะครับ คลิป 2 จะมาอยู่ข้างล่าง กดแช่แล้วเลื่อนไปทางด้านซ้ายให้เท่ากัน กดเล่นดูนะครับ แต่เรายังไม่เห็นคนแรก แตะที่คลิป 2 และไปที่ Mask ให้เลือก Mask แบบแนวนอนนะครับ แตะที่ Mask แบบแนวนอน เสร็จแล้วก็จะมีเส้นมาสขึ้นมาให้เรา 2 นิ้วหมุนนะครับ ปรับที่ Fade เพื่อให้ขอบคลิป smooth แล้วกดเล่นนะครับ